โกเล้งยังเมาไม่พอแม่มอรนาเพราะเราเห็บยืนท่านสนทรผู้ชิดบูรทัศษอยาดยืนอย่าขอบและคนอื่นๆล้วนเป็นตัวยืนสน่ห์ไมร้ายแด่ท่นถมาลมแผ่วมานั่งชนแก้วาดิ้นคลองบ่มีบลันดีสีทองก็มีบลันดองชุนใจ ร้องดนตรีกีตาร์ชอนชามจะนำเราไปดูคาวาเดตร่ำไรเลี้ยงดวงหรือไทยสงหายสุราเป็นคนง่ายๆเหง,า,งาก็ช้างอ้างวางก็สิง,สงถูกทิ้งก็ลีโอคำคืนนี่ว่าเปลือนกับเมาเต็มทีไปเลย